สวัสดีค่ะ สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ ขณะนี้เราเปิดอบรมหลักสูตรนวดไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ถ้าสนใจจะมาสมัครเรียนนะคะ ก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ รูปถ่ายนะคะ มาหกใบนะคะ แล้วก็วุฒิการศึกษานะคะ ก็มาอบรมที่นี่นะคะ เรียน ยี่สิบห้า วันค่ะ เราอบรมให้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ พานักเรียนเก็บเคส สามสิบ รายด้วยนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะ เรียนรู้และปฏิบัติทำงานได้จริง ลงมือนวดให้กับผู้ป่วยได้จริงนะคะ ใบประกาศหลังจากเรียนจบไปแล้ว เรามอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่มาอบรมกับสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ จะให้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ใบประกาศคุณก็เอานำไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยกับกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทุกจังหวัดเลยค่ะนะคะ เพราะว่ากรมสนับสนุนและบริการสุขภาพอนุญาตให้สมาคมเปิดอบรมได้นะคะ รับรองหลักสูตรให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เรามีเอกสารยืนยันนะคะ เข้ามาดูตรวจสอบได้ที่สมาคม หรือจะโทรไปที่กรมสนับสนุนและบริการสุขภาพ ก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หก สาม แปด เก้า สาม ค่ะนะคะ ทุกๆอาการค่ะ เราสอนให้หมดเลยนะคะ เข้ามาเรียนกับเราได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ